สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกในการเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นพระธรรมเล่มใหม่คือพระธรรมฮาบากุก แต่ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนดีไหมคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราเปิดพระวจนะของพระองค์เราจะเปิดใจของเราออกที่จะรับรู้ถ้อยคำของพระองค์และรับรู้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงตรัสอะไรผ่านถ้อยคำของพระองค์มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ทั้งผู้ที่แบ่งปันและผู้ที่รับชมรับฟังด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระธรรมฮาบากุกชื่อนี้ส่วนมากคริสเตียนก็จะไม่ค่อยรู้จักนะคะบางทีก็ให้เปิดก็หากันแทบไม่เจอเลย เนื่องจากว่าเป็นพระคัมภีร์ที่มีไม่กี่บทนะคะสั้นๆและก็ผู้เผยพระวจนะท่านนี้ก็เป็นผู้เผยพระวจนะที่ คนค่อนข้างไม่รู้จักด้วยถ้าเอ่ยถึงอิสยาห์เยเรมีเอลียาดาเนียลหลายคนก็จะรู้จักดีแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของท่านในการปรนนิบัติรับใช้พระองค์ด้วยกันดีไหมคะ ผู้เผยพระวจนะฮาบากุก ท่านปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ในภาคใต้ของอิสราเอล ในช่วงเวลานั้นอิสราเอลแตกเป็นสองภาคแล้วแล้วก็ภาคเหนือก็ได้สูญสิ้นแผ่นดินไปแล้วตกไปเป็นเชลยของอัสซีเรียและมาถึงเวลานี้ก็ท่านก็ปรนนิบัติรับใช้อยู่ในช่วงเวลาของกษัตริย์โยสิยาไปจนถึงกษัตริย์เยโฮยาคิมซึ่งอยู่ในภาคใต้หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายูดาห์นะคะ ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาก่อนคริสต์ศักราช หกร้อยสิบสอง ถึง ห้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะและก็เป็นช่วงเวลาที่ อิสราเอลใกล้จะสิ้นสุด การสูญเสียแผ่นดินทั้งหมดไปแล้วและก็ตกไปเป็นเชลย ฉะนั้นในช่วงเวลาที่ฮาบากุกมีชีวิตอยู่ท่านก็มีโอกาสที่เห็นถึงความทารุณโหดร้ายความเสื่อมทราม ของสังคมอิสราเอลในเวลานั้น การเริ่มต้นปฏิบัติรับใช้พระเจ้าของท่านนั้นเมื่อเริ่มสมัยโยสิยาก็ รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเกิดการฟื้นฟูปฏิรูป มากมายนะคะเพราะว่าโยสิยาเป็นกษัตริย์ที่รักพระเจ้าและก็ได้กระทำการดีหลายอย่างซึ่งตรงกันข้ามกับบิดาของท่านที่ชื่ออาโมนและปู่ของท่านที่ชื่อมานัสเส กษัตริย์สองพระองค์นี้ขึ้นชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่ชั่วในสายพระเนตรพระเจ้ามากเพราะว่าได้หลงไปกราบไหว้รูปเคารพจนถึงขนาดนำโอรสของตนเองไปเป็นเครื่องบูชายัญก็คือฆ่าและเผาถวายแก่รูปเคารพนั่นเอง แต่ภายหลังจากการฟื้นฟู ไปแล้วและก็กษัตริย์โยสิยาได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วต่อมาก็เป็นช่วงเวลาของเยโฮยาคิมที่ขึ้นมาปกครองก็ไม่ต่างจากบรรพบุรุษก่อนหน้าโยสิยาได้นำชนชาติอิสราเอลกลับไปไหว้รูปเคารพเหมือนเดิม และก็ตามที่พระเจ้าได้ทรงตรัสผ่านโมเสสได้เตือนเขาไว้แล้วว่าถ้าเขาเข้าไปอยู่ในแผ่นดินคานาอันแผ่นดินแห่งน้ำนมน้ำผึ้งแล้วถ้าเขาไม่ติดตามพระเยโฮวาห์ด้วยสิ้นสุดใจของเขาถ้าเขาหันหลังให้กับพระองค์พระองค์จะตีเขาและกวาดต้อนเขาออกจากแผ่นดินที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้กับเขา ในช่วงเวลาที่อิสราเอลเสื่อมนี้ฮาบากุกในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าก็ได้เห็น ท่านได้เห็นประชาชนถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยในรุ่นแรกก็เป็นรุ่นที่ ท่านดาเนียลนะถูกจับไปเป็นเชลยประมาณก่อนคริสต์ศักราชหกศูนย์หกพอมาในรอบที่สองก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านเอเสเคียนถูกจับไป ซึ่งอยู่ในก่อนคริสต์ศักราชห้าแปดหก ท่านฮาบากุกได้เห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชนชาติของท่าน ไม่ว่าจะเป็นความเสื่อมทรามของสังคมก่อนนะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่ ถูกจับไปเป็นเชลยช่วงเวลานั้นที่ท่านได้เริ่มต้นอธิษฐาน ท่านเห็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในแผ่นดินอิสราเอลความเสื่อมทรามของศีลธรรม การที่ประชาชนหันหลังให้กับพระเจ้าท่านรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ จึงออกมาเป็นคำอธิษฐานของท่านดังนี้นะคะซึ่งจะอ่านให้ฟังในฮาบากุกบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสี่ที่อ่านว่า ครุวาทของพระเจ้าซึ่งฮาบากุกผู้เผยพระวจนะได้เห็นมาข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะร้องทุกข์นานสักเท่าใดและพระองค์ไม่ได้ทรงฟัง หรือข้าพระองค์จะร้องทูลต่อพระองค์ว่าทารุณพระเจ้าค่ะ และพระองค์ก็ไม่ทรงช่วย ฉะนั้นพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์เห็นการชั่วและให้มองเห็นความยากลำบากทั้งการทำลายและความทารุณก็อยู่ตรงหน้าข้าพระองค์การวิวาทและการทุ่มเถียงกันก็เกิดขึ้นดังนั้นธรรมบัญญัติจึงหย่อนยานและความยุติธรรมก็ไม่ได้ปรากฏเสียเลยเพราะว่าคนอาธรรมล้อมรอบคนชอบธรรมไว้ความยุติธรรมจึงปรากฏอย่างวิปลาส นี่เป็นคำร้องทูลของคนของพระเจ้าเมื่อเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับประชากรของพระองค์ เห็นความเสื่อมทรามของสังคม เห็นประชากรที่กระทำความชั่วช้าความบาป ต่อกันและกัน ซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้า ท่านจึงได้อธิษฐานเพื่อ อธิษฐานเพื่อชนชาติอิสราเอล เมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมของเราก็ตามในครอบครัวของเราก็ตาม หรือในหมู่บ้าน ในประเทศของเราก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องอธิษฐานคือแน่นอนเราขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยให้มันดีขึ้น ซึ่งก็คงไม่ต่างจากฮาบากุก ฮาบากุกคงไม่ได้อธิษฐานแช่งให้พระเจ้าทำลายเขา แต่เขาปวดใจและเขาอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยประชากรของพระองค์ ขอพระองค์กู้เขา ขอพระองค์ทรงโปรดให้สังคมนี้ดีขึ้น เขาหันกลับมาหาพระองค์รักพระองค์ แต่ท่านก็ได้อธิษฐานอธิษฐาน แล้วท่านจึงตัดพ้อเป็นคำอธิษฐานต่อมาบอกว่า ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะร้องทุกข์นานเท่าไหร่พระองค์ ไม่ได้ฟัง เป็นไหมคะหลายครั้งเราอธิษฐานบางเรื่องนานแสนนานก็ดูเหมือนไม่ได้รับคำตอบ และดูเหมือนสถานการณ์ก็แย่ลงแล้วก็แย่ลง ซึ่งอยู่ในสภาพเหมือนกับท่านฮาบากุกในเวลานี้ ยกตัวอย่างทุกวันนี้ เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดและก็สภาพของสังคมที่แย่ลงมาก ความเสื่อมทรามของจิตใจคนก็เสื่อมลงมาก สิ่งเหล่านี้ก็วัดใจคนของพระเจ้า ถ้าเรามีหัวใจเหมือนฮาบากุก เราก็จะคุกเข่าอธิษฐานเพื่อคนไทย อธิษฐานเพื่อประเทศไทย ร้องขอต่อพระเจ้าที่อยากเห็นคนไทยกลับมาหาพระเจ้า แต่อาจจะตรงกันข้ามอีกประเภทหนึ่ง ที่จะตรงกันข้ามกับท่านฮาบากุกก็อาจจะด่าวิพากษ์วิจารณ์ และโยนแพะให้ใครเป็นแพะรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่โทษคนโน้นคนนี้ สำหรับคนของพระเจ้าควรจะอธิษฐาน ไม่ว่าเราจะอธิษฐานอย่างไรนานเท่าไรเราควรก็จะอธิษฐานต่อไปท่านจึงบอกว่าหรือข้าพระองค์จะร้องทูลต่อพระองค์ว่าทารุณพระเจ้าค่ะ และพระองค์ก็ไม่ทรงช่วย เขารู้สึกว่ายิ่งเขาอธิษฐานสถานการณ์มันก็ยิ่งย่ำแย่ลงมันไม่ดีขึ้นเลย ไม่มีการกลับใจใหม่เลยและสถานการณ์ก็ยิ่ง ทารุณมากยิ่งขึ้นความเสื่อมทรามก็มีมากยิ่งขึ้น จนในที่สุดเขาก็หันกลับมาหาตัวเองบอกทำไมพระองค์ให้ข้าพระองค์ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ บางครั้งเราก็รู้สึกเหมือน ฮาบากุกใช่ไหมคะ ทำไมพระองค์ให้ข้าพระองค์มาเห็น ทำไมพระองค์ต้องให้ข้าพระองค์มาเผชิญทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับข้าพระองค์ ทำไมข้าพระองค์ต้องรับสิ่งเหล่านี้ <laughs> ทำไมทำไม จริงๆแล้ว ทุกอย่างมีเหตุผล เมื่อความเสื่อมทรามเกิดขึ้นกับประชากรของพระเจ้าความเสื่อมทรามเกิดขึ้นก็เพราะว่าเขาได้ละทิ้งธรรมบัญญัติของพระเจ้า กฎเกณฑ์กฎบัญญัติของพระเจ้าก็หย่อนยาน ความยุติธรรมก็ไม่ปรากฏ คนอธรรมก็มีมากยิ่งขึ้น ความยุติธรรมก็ปรากฏ เล็กๆน้อยๆ บางครั้งปรากฏก็เป็นเหมือนกับเพื่อผลประโยชน์เท่านั้นนี่คือความเสื่อมของสังคมและก็คงปัจจุบันของเราก็คงไม่ต่างจากในสมัยของชนชาติอิสราเอล ท่านฮาบากุกปวดใจเมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ท่านจึงได้อธิษฐานกับพระเจ้าและก็อธิษฐานและอธิษฐานแต่ก็ดูเหมือนว่าคำตอบนั้นห่างไกลจากท่าน เหลือเกิน แท้ที่จริงแล้วถ้าท่านกลับไปดูพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าเคยเตือนประชากรของพระเจ้าแล้วท่านฮาบากุกก็คงจะไม่ต้องมีคำถามว่าทำไมทำไมเพราะนี่เป็นผลของการกระทำของชนชาติอิสราเอลเองที่เขาต้องเก็บเกี่ยวผลเพราะพระวจนะของพระเจ้าได้เตือนเขาไว้แล้วว่าถ้าเขาหันหลังให้กับพระองค์ถ้าเขาทอดทิ้งพระองค์พระองค์ทอดทิ้งเขาพระองค์จะกวาดเขาออกไปจากแผ่นดินที่พระองค์ได้ให้กับเขา แน่นอนพระเจ้าทรงอวยพรประชากรของพระองค์แต่ถ้าเราหันหลังให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะเอาพระพรนั้นกลับมาฮาบากุกจึงอยู่ในสภาพที่ทุกข์ใจและปวดใจ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นถึงสภาพของจิตใจของคนเราก็คือคำอธิษฐานนี่แหละ คำอธิษฐานบ่งบอกถึงสถานการณ์ของคนนั้นที่เขาเผชิญอยู่ คำอธิษฐานก็บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของคนนั้นกับพระเจ้าด้วย คำอธิษฐานก็บ่งบอกถึงสภาพภาระใจของคนนั้นต่อ งานของพระเจ้า ต่อคนของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน คำอธิษฐานของฮาบากุกได้บ่งบอกถึงสภาพสถานการณ์ที่ท่านเผชิญอยู่หลายคนถ้าไม่เข้าใจเบื้องหลังของ พระธรรมฮาบากุกเราจะไม่เข้าใจคำอธิษฐานของท่านฮาบากุกว่าทำไมเต็มไปด้วยการตัดพ้อต่อว่าพระเจ้า แต่ด้วยเหตุที่ท่านก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ใจ ท่านเลือกที่จะเข้าหาพระเจ้า คริสเตียนที่รักพระเจ้าที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้า ยิ่งเขาเผชิญสถานการณ์ที่ย่ำแย่เพียงไร เขาจะเลือกที่จะเข้าหาพระเจ้า ไม่ใช่เลือกที่จะบ่นและต่อว่าหรือทอดทิ้งพระเจ้า และคริสเตียนที่รักพระเจ้าและมีหัวใจให้กับพระองค์อย่างแท้จริง เขาจะมีภาระใจและมีหัวใจ ต่อคนของพระเจ้าด้วยกัน และต่องานของพระเจ้า เมื่อเขาเห็นความเสื่อมทรามของสังคมคนของพระเจ้า เขาจะไม่เต็มไปด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ คำนินทาว่าร้าย คำติฉินนินทา หรือการทับถม หรือเป็นการยกตนข่มท่าน แต่เขาจะเลือกที่จะอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า เพื่อประชากรของพระเจ้า เพื่องานของพระเจ้า และคำอธิษฐานเช่นนี้แหละที่พระเจ้าทรงฟัง คือเป็นคำอธิษฐาน ที่ออกจากหัวใจ ไม่ว่าจะเผชิญสถานการณ์เช่นไร เลือกที่จะเข้าหาพระเจ้าและระบายความในใจกับพระองค์ดังเช่นดาวิดได้กล่าวไว้ ดาวิดก็เป็นบุคคลหนึ่งไม่ว่าท่านจะเผชิญสถานการณ์เช่นไร ท่านเลือกที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า ต่อมาก็คือ เราจะเห็นถึงคนที่เขาเลือกเข้าเฝ้าพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์ เขาอธิษฐานในทุกๆสถานการณ์ นั่นแสดงถึงเขามีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า คนที่เราสนิทกันเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราก็อยากจะเล่าให้คนนั้นฟัง เช่นเดียวกัน เมื่อเราติดสนิทกับพระองค์ ไม่ว่าเราจะเผชิญสถานการณ์ดีหรือร้าย เราจะเลือกที่จะเข้าหาพระเจ้า และบอกสิ่งเหล่านั้น ระบายสิ่งเหล่านั้นกับพระองค์ และเมื่อเป็นเช่นนั้น คนที่มีหัวใจ ต่อพระเจ้า ต่องานของพระเจ้า ต่อคนของพระเจ้า ทุกๆสถานการณ์ที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น เขาจะเลือก ที่จะอธิษฐานเพื่อ ไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่นินทาว่าร้าย แต่อธิษฐานเพื่อ ไม่ใช่เต็มไปด้วยการบ่นด่า แต่อธิษฐานเพื่อ ขอให้เราทั้งหลายในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในพระองค์ ที่เราจะมีหัวใจเหมือนท่านฮาบากุก ที่เราจะ เลือกเข้าเฝ้าพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของเรา และระบายความในใจของเรานั้นต่อพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ